ครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ วันนี้มาที่สวน สวนอินทผลัมนะครับ สวนอินทผลัมของอาจารย์สุธาตติงสะนะครับ
กลางป่ากับมีร้านค้าโอ้ย
อาจารย์สุธาตบอกว่าขายไปหลายต้นแล้วนะครับ หลายไปหลายกิโลแล้วนะครับ แต่เหลือเหลือต้น
ไปอีก
ต้นสุดท้าย
เดียว <laughs> ต้นสุดท้ายครับมาทันพอดีครับ
อร่อยนะคะกินอยู่
บ่าวซิ่งแก้วมาทันพอดีเลยต้นสุดท้าย
กรอบด้วย
ต้นนี้นี่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่แล้วก็จิกรอบแล้วว่าครับหวาน นี่พัวนี่ครับพัวนี่ประมาณห้าโลครับพัวนี่ห้าโลสดๆยังบ่ทันได้ตัดจากต้นเลยครับ
ต้นสุดท้ายของสวนนะคะ
อ่า ราคาขายครับ
ไม่เกินห้าร้อย
อ่าราคาขายตัดสดๆไม่เกินห้าร้อยเมื่อวานนี้ไปเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยโลละหกร้อย
เซ็นทรัลเวสเกตอาจจะหลายวันแล้วนะคะ ขายหกร้อย
เซ็นทรัลเวสเกตโลหกร้อยแต่ตัดจากสวนนี่ไม่เกินห้าร้อย
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
แม่นบ่
เออ
อันนั้นบ่หวาน
หวานเหมือนกัน คือถ้ามาเอาที่สวนมาเอาที่สวน
ฮะ โอ้
แต่ถ้าส่งปุ๊บค่าส่งมันแพง
กี่ ค่าส่งเคอรี่
เก้าสิบบาท
ห่อหนึ่งกะเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบเป็นร้อย
จ้าทำมาเอาเองที่สวนนะคะเนาะ
เมื่อวานผมไปส่งสบู่หกกิโลกับร้อยหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เกินสี่ร้อยนะ
ไปส่งกาแฟเมื่อวานในลังหนึ่งสี่สิบแปดกล่องกับสองร้อยบาท
แต่ถ้าส่งเคอรี่แล้วค่าส่งมันแพง
ค่าส่งแพงมือหนึ่งค่าส่งสองพันกว่าบาท
โลนึงก็สิบุก
เอา ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาแต่ว่าต้นนี้เหลือแค่นี้เหลืออีกสวนใหญ่ครับ อาจารย์สุธาตว่าเหลืออีกสวนใหญ่
ผู้ใดอยากได้เด้อค่ะ ให้เวลาอยู่สิบนาที
<laughs>
ปิดรับออเดอร์